สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้นะคะช่องน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ ก็จะมาอัปเดตการทำทางรถไฟ ความเร็วสูงนะคะ ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เราอัปเดตเมื่อวันที่ 18 เมษายนนะคะ มาวันนี้วันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2564 นะคะ เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผ่านมา 6 วันนะคะ จากวันที่ 18 ถึงวันที่ 24 เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลง ในการทำทางรถไฟความเร็วสูงกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะพาไปเริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินนะคะ นี่นะคะ เรามาเริ่มต้นกันจุดนี้เลยนะคะ เป็นจุดวางทางวิ่งจุดแรกนะคะ เราก็ จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ผ่านมา 6 วันนะคะ ในการยกวางทางวิ่งนะคะ ในช่วงที่ 7 นะคะ ในจุดนี้ก็ ขึ้นมาเต็มที่แล้วนะคะ ช่วงที่ 7 นะคะ ที่กำลังยกอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนรถยนต์นะคะ ที่เปิดให้ใช้งานแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เปิดใช้งานแล้วนะคะสำหรับทางรถยนต์ที่วิ่งใต้ทางรถไฟความเร็วสูงเส้นนี้นะคะ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงอีก จุดหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็สะดวกสบายสำหรับคนใช้ถนนหนทางเส้นนี้นะคะ เพราะว่า ได้เปิดใช้งานแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย เหมือนเดิมนะคะ สักครู่นะคะจะพาไปยืนดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดมุมสูงนะคะ นี่นะคะ เรามายืนที่จุดมุมสูงนะคะ เราจะเห็น มุมกว้างขึ้นนะคะ สังเกตดูนะคะช่วงที่ 7 นะคะที่กำลังยกอยู่นะคะ ก็ ยกเต็มที่เต็มช่วงแล้วนะคะสำหรับช่วงที่ 7 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งตรงข้ามกันนะคะ จากจุดนี้ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเราจะพา วิ่งลอดใต้สะพานนี้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราจะวิ่งขึ้นไปดูจุดวางทางวิ่ง จุดกลางนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ เราได้ใช้ทางรถยนต์แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ เราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะคะ นี่เป็นจุดวางทางวิ่งจุดแรกนะคะ ช่วงที่ 7 ก็ ขึ้นมาเต็มที่แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาวิ่งขึ้นไปดูเรื่อยๆนะคะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดกลางๆนะคะ ที่มองเห็นอยู่ไกลๆนะคะเป็นจุดวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งนะคะ เราจะขึ้นไปดูตรงนั้นกันค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดที่ 3 นะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ รู้สึกว่า จะมีทางวิ่งมาวางไว้รอเรียบร้อยแล้วนะคะที่เห็นนี่นะคะที่อยู่บนรถนะคะ แล้วก็ ที่วางไว้บนพื้นนะคะเตรียมยกวางทางวิ่งนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่สำหรับจุดช่วง กลางๆนะคะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดที่ 3 ก็ เตรียมพร้อมที่จะยกทางวิ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาวิ่งขึ้นไปดูจนถึงจุดสุดท้ายนะคะ จะพาดูถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะระหว่างวันที่ 18 ที่เราอัปเดตไปนะคะมาวันนี้เป็นวันที่ 24 เมษายนนะคะ ผ่านมา 6 วันการเปลี่ยนแปลงก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่า มีการเพิ่มจุดวางทางวิ่งเป็นจุดที่ 4 นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ อยู่ แถวแถวหน้าสถานีรถไฟสูงเนินนะคะ จุดนี้จะเลยหน้าสถานีรถไฟสูงเนินมา สักประมาณ 40-50 เมตรนะคะ จุดนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ นี่นะคะเป็นกรอบ สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ จะมีการเพิ่มจุดวางทางวิ่งเป็นจุดที่ 4 นะคะสำหรับจุดนี้นะคะ นี่ก็อีกฝั่งนะคะสำหรับ อยู่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินนะคะ เราจะวิ่งขึ้นไปดูเรื่อยๆนะคะ เป็นข่าวดีอีกวันหนึ่งนะคะ มีการเพิ่ม จุดวางทางวิ่งเป็นจุดที่ 4 แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นคานสีเหลืองๆนะคะ เตรียมขึ้นจุดวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดที่ 4 นะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูจุดสุดท้ายนะคะ สำหรับจุดวางทางวิ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 24 เมษายนนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูจุดสุดท้ายกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายแล้วนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ 2 นะคะ ที่ขึ้นมานะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า ช่วงที่ 6 ก็วางสนิทแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ มาวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็คืบหน้าไปเยอะมากเลยนะคะสำหรับการทำทางรถไฟความเร็วสูง ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้เราก็จะ อยู่ในช่วงขากลับนะคะ นี่นะคะ จากจุดที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เรา วิ่งกลับมาคืนแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะมาอยู่ในช่วงของ จุดวางทางวิ่งเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ 4 นะคะ ที่เราเห็นเป็นกรอบสีน้ำเงินอยู่นะคะ นั่นแหละเป็นการเพิ่มจุดวางทางวิ่งจุดที่ 4 นะคะ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2564 นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชม ที่เข้ามา ให้กำลังใจกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เคาะกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไง มีการคืบหน้ายังไงก็จะมา อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับจุดฉัตรทิพย์รีสอร์ทนะคะ เราก็มายืนอยู่จุดนี้แล้วนะคะ ก็รอให้รถไฟข้ามผ่านไปก่อนนะคะ เราถึงจะไปได้นะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ